เอา ขอบคุณค่ะ วันนี้กินอะไรอีกแล้ว
หมูแดงแม่ หนูจะกินหมูแดงให้หมดเลยพ่อ เบื่อไก่แล้วเนี่ยกินหมู ไม่เคยดูพ่อได้กินหมู เยอะ
เสียงภาค
กินเยอะ
วันนี้กินหมูแดงนะคะ วันนี้จะมานำเสนอแดง ไม่เอาผักให้ดู กินไหม ผักก็กินค่ะ โอ้ไม่กิน ถ้าเอาผักให้ก่อนก็คงจะกินผักก่อน ได้หมูแล้วไม่เอาผักเลยค่ะ พี่ๆค่ะ น้องมารวยเนี่ย ฉลาดเหมือนหมาเลย ไม่เอา <laughs> ตั้งขี้มูกใส่พ่อ ที่วันก่อนเห็นกินเจอยู่ แม่กินเจก็อยากจะกินเจ วันนี้มีหมูไม่เอาแล้ว
นั่งลงนั่งนั่ง
นั่งก่อนนั่ง น้องนั่งก่อนเลย
นั่งลงลูกนั่งลง มารวยนั่งลง แม่บอกนั่งลง นั่งลงก่อน เออดีมากเก่งมาก เก่งจังเล
หนูอยากกินลูกชิ้นน่ะแต่พ่อไม่ให้หนูกินน่ะ
ย
หนูเป็นมนุษย์ หนูอยากกินลูกชิ้นมากเลยนะพ่อให้พ่อกินเส้นอย่างเดียวพอแล้ว ไม่ค่อยได้ทำงานหนูทำทั้งวันน่ะ หนูทำงานทั้งวันน่ะแม่
พ่อกินแต่เส้นกับผัก รวยจะกินชิ้นกับหมูเอง ปากสั่นหมดแล้วค่ะ พี่ๆค่ะ ปากสั่นหมดแล้วเมื่อเห็นลูกชิ้น กับกระดูกหมู
ก่อนนะ
<laughs> ลูกชิ้นค่ะ
อร่อยไหม
วันนี้มารวยไม่กินเจแล้ว มารวยบอก มารวยออกเจแล้ว มารวยออกเจแล้ว
เนื้อ เขาไม่เคยให้เงินเดือนเลยเหรอ ปีกว่าแล้ว เงินยังไม่เคยได้เงินเดือนกับเขาเลยอะ
กินตลอดชีวิตเลย เพื่อนๆดูนะคะว่ามารวยจะเลือกกินอะไร อ่ะลูกมากินเลยนะคะ ขาเล็กๆเล็กๆเป็นกระดูกเล็กๆอันนี้เป็นเนื้อไก่อกไก่ เรียบร้อย ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ ขอบคุณค่ะ